สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพกับผม อาสาสมัครฐานพรานนนท์ นาวินอดีตกำลังพลของชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสาม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้ความเมตตาติดตามคลิปเสียงของผมด้วยดีตลอดมา ผมเริ่มทำงานมาเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะครบสามเดือนในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการทำคลิปเสียงเรื่องเล่า จากทหารพราน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆนะครับจะทำคลิปที่ช่องบก แล้วก็ยุทธชัยห้ายุทธชัยสามช่องพระพลัย ข้อมูลพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลการปฏิบัติจริงในสนามของผม ซึ่งผมได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ทุกครั้งทุกยุทธการที่ผมได้เอ่ยมานะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงว่า จะมีเรื่องโป้ปดมดเท็จนะครับเป็นเรื่องจริงที่ผมอยากนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับชมได้รับฟัง เดี๋ยวพบกันครับ ขอบคุณครับ